รีวิวเรื่องของกองทุนให้ฟัง เพราะว่ากองทุนของบลจ.บัวหลวงนะคะ มีมาใหม่ สี่ กอง ซึ่งเป็นกอง เอส เอฟ เอฟ กอง เอส เอฟ เอฟ คืออะไร กอง เอส เอฟ เอฟ ก็คือกองทุนที่เอาไปลดหย่อนเพื่อรับเงินคืนภาษีปลายปีได้นั่นเองนะคะ อย่างที่แพนบอกว่ากองทุนเนี่ยจะมีด้วยกันสองแบบก็คือแบบที่หนึ่ง กองที่มีระยะเวลาในการซื้อ แต่กองกลุ่มนี้เนี่ยจะสามารถที่จะเอาไปใช้สิทธิภาษีได้ปลายปี เช่น บี แอล ที เอฟ เดิม แต่ปัจจุบันเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น เอส เอฟ เอฟ นะคะ เอส เอฟ เอฟ อีกกองหนึ่งก็เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยจะต้องถือยาวจนถึงอายุ ห้าสิบห้า ปี แต่กอง เอส เอฟ เอฟ ที่มาใหม่นะคะ S สองตัวแล้วก็ F นะคะ กองนี้เนี่ยเป็นกองที่ถือยาว สิบ ปี แต่ว่าทุกปีที่มีการซื้อกองนี้ ลูกค้าจะสามารถนำเงินเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้ วันนี้เอามารีวิวกัน สี่ กองนะคะ แต่ต้องขออนุญาตเช็คดูข้อมูลไปด้วย เพราะว่า สี่ กองเนี้ยชื่อใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ สี่ กองที่แพนพูดถึงนะคะ ก็จะมีกอง B Income S S F นะคะ บี เอ็ม เจ็ดสิบ นะคะ บี อี คิว แล้วก็ B Future นะคะ มี สี่ กอง แต่ทุกกองเนี่ยจะเป็นกองที่ลดหย่อนภาษีได้ทั้งหมดนะคะ แต่ละกองเน้นอะไรบ้างนะคะ ตัว B Income เนี่ยจะเน้นการกระจายลงทุนหลากหลายทางเลือกนะคะ ส่วนกองที่เป็น บี เอ็ม เจ็ดสิบ นะคะ อันนี้จะเน้นลงทุนในตราสารหนี้แล้วก็หุ้น หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กองที่เป็น บี อี คิว นะคะ ตัวนี้จะเน้นเรื่องของลงทุนในหุ้นไทย ส่วน B Future นะคะ อันนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Future เพราะฉะนั้นก็จะลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ที่เป็นในอนาคตนั่นเองนะคะ คือการลงทุนนะคะ เราชอบแบบไหน เราก็ลงทุนในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราลงทุนแล้วสบายใจ แต่ก็อย่างที่บอกว่ากองสี่กองเนี้ยถือสิบปียาวๆเลยนะคะ เหมือนเป็นการออมระยะยาวเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดข้อมูลเนี่ยนะคะ เดี๋ยวแพนจะแปะไว้ในใต้ลิงก์นะคะ เพราะว่ารายละเอียดของแต่ละกองเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องลงทุนที่ไหนยังไง ค่าธรรมเนียมในการจัดการกองเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวไปแปะไว้ให้เพิ่มเติมนะคะ แต่วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดให้ฟังก่อนว่า การลงทุนในกองทุนที่เป็นกองลดหย่อนภาษีเนี่ยดียังไง ข้อแรกเลยนะคะ มันเป็นกองที่บังคับเราออมระยะยาว เพราะถ้าเกิดเราไปลงทุนในกองอื่นที่ซื้อขายได้ทุกวันเนี่ย ส่วนใหญ่ประสบการณ์นะ ลูกค้าแพน ก็จะถอนกอง เพราะเรารู้สึกว่ามันฝากได้ มันก็ถอนได้ ถูกไหมคะ เราจะรู้สึกว่ามันจะฉุกเฉินอยู่ตลอดเวลาเลย อย่าง อย่างตัวแพนที่แพนเคยเล่าบ่อยๆ ก็คือ กองที่อยู่ยั่งยืนยงที่สุดในพอร์ตแพนเนี่ย ก็จะเป็นกองกลุ่มนี้แหละค่ะ คือ L R แอล ที เอฟ เดิม หรือว่า เอส เอฟ เอฟ วันนี้แหละ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย สองกองนี้จะเป็นกองที่อยู่ยั่งยืนยงที่สุด แล้วก็มี อ่า ออกดอกออกผลได้มากที่สุด เพราะการลงทุนแพนบอกตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ระยะเวลา สำคัญมาก จำนวนเงินที่ลงสม่ำเสมอไหม แล้วก็สามผลตอบแทนต่อปี ซึ่งถ้าเราไปลงทุนในหุ้นอย่างที่บอกค่ะ ถ้าไม่มีเหตุการณ์พลิกผันรุนแรงเหมือนโควิดแบบเนี้ย เราก็ได้แน่นอนอะขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยขาดหรอกค่ะ แล้วความรู้สึกของแพนเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เทียบกับฝากธนาคาร เจ็ดสิบห้า สตางค์กับ ห้า บาทเนี่ย มันก็ต่างกันเยอะแล้วเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะลงทุนให้เห็นดอกผล เราลงในกองที่ถอนยากๆแบบ เอส เอฟ เอฟ เนี่ยดีมากๆ โดยเฉพาะถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ ตรงนี้ก็ฝากไว้เผื่อ อนาคตของเรา เงินกองนี้ก็จะเป็นเงินที่เราเอาไว้ใช้ยามที่เรา อายุมากๆ หรือไม่ก็เก็บเอาไว้ให้มันเป็นกองที่เติบโต นะคะ ไว้ดูแลเราในอนาคต สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมไปเปิดกอง เอส เอส เอฟ กันนะคะ